ค่ะ ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี มื้อนี้ย่าก็สิมาปล่อยคลิปเลขฮานอยให้คือเก่าค่ะ เพราะว่ายังบ่ทันได้กลับ ยังอยู่วัดดอนป่ากล้วยอยู่ เดี๋ยววันที่ห้าก็จะได้กลับศรีสะเกษ มื้อนี้ย่าก็สิมาปล่อยแนวทางเลขฮานอยบวกลาวให้คือเก่าเนาะค่ะ เมื่อวานผู้ใดติดตามก็น่าจะโชคดี เพราะว่าเข้าสามตัวโต๊ดเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ขอให้โชคให้เฮงให้ปังคือเก่าเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ตัวเด่นตัวเด็ดย่าก็จับจัดมาให้จ้า มื้อนี้ก็สิให้ตัวเด่นที่จัดมาให้ก็มีอยู่ค่ะ ตัวเด่นสามตัวมีอยู่เจ็ดสี่เจ็ดแล้วก็สี่เก้าสี่ตัวรองตัวกันก็มีหกศูนย์หก สองตัวย่าตัดให้ก็คือตัวเด่นมักหลายกว่าหมู่ก็คือสี่ห้าแล้วก็ศูนย์หกแล้วก็สามหนึ่งเด้อจ้าตัวรองตัวกันก็มีสิบหกสิบเจ็ดเจ็ดเจ็ดหกค่ะ เอาให้